ทุกท่านสวัสดีครับน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วย
ว้า ว ครับผมวันนี้นะครับเรามาเจอกันที่ช่องทางไหนคะ
ค่ะ อะไรคะ Wiphavan Wi ค่ะใช่แล้ว
วิภาวันวินะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมที่ดินสวยๆอยู่ในเมืองโคราชนะคะโคราชบ้านเอง
ว้า ว ใช่ครับ
นะคะแปลงนี้เลยค่ะ
วันนี้สาวโนนไทยนะครับมา ถึงในเมืองโคราชเลยนะคะ
<laughs> อันนี้ค่ะเป็นแปลงนี้นะคะเนื้อที่นะคะ1ไร่นะคะหรือ400ตารางวานั่นเอง
ว้า ว
แปลงนี้จะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จมี2โฉนดด้วยกันโฉนดละ200ตารางวานะคะแปลงนี้นะคะแบบจะบอกว่าเนื้อที่รวม1ไร่ใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะความกว้างนะคะ62เมตร
อืม นี่ครับก็จะประมาณการนะครับจากต้นเขาเรียกว่าต้นกฐินใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่ต้นกฐิน
ประมาณนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ยาวไปจนสุดนู่นเลยนะครับถึงต้น
ใช่ค่ะ
ขี้เหล็กไหมครับขี้เหล็กค่ะ
ต้นนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนู่นเลยครับประมาณต้นขี้เหล็กครับผม
ประมาณต้นขี้เหล็กต้นมะขาม ใช่แล้วก็ความลึกนะคะจะอยู่ประมาณ 29-30 เมตรนะคะ
ว้าวดีมากเลยนะครับก็
ใช่
เป็นรูปแปลงนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสวยงามเลยนะครับผม
ใช่ค่ะแปลงนี้นะคะเป็นที่ดินที่
แล้ว
เหมาะกับการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นหอพักนะคะห้องเช่านะคะได้หมดเลยเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับเขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ
นี่ครับนี่ครับหลังคาตรงนี้ครับก็คือ
ใช่อยู่ด้านหลังนี่เอง
ในเขตอุตสาหกรรมสุรนารีแล้วนะครับโอ้โหเหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าศัก่ยภาพที่ดินแปลงนี้นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในที่ชุมชนนะครับความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยสูงมากเราสามารถซื้อมาแล้วนะพัฒนาเป็นอสังหานะครับในแบบหอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ห้องเช่าได้หมด
ห้องเช่าได้หมดรับรองนะครับน้องแหม่ม้
เป็นบ้านพักก็ได
กำไรงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นฝั่งตรงข้ามกับแปลงที่ดินของเราที่ขายอยู่ก็คือเป็นปลูกมันสำปะหลังอยู่นะคะและฝั่งตรงข้ามที่เป็นหลังคาสีแดงๆตรงนั้นจะเป็น หมู่บ้าน Saving Home นะคะหากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะโทรหาแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ ID ก็ได้ค่ะ 063-841-2188 นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะหรือช่องทางหลัก YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะส่วนช่องนี้ก็คือเป็นช่อง Wiphavan Wi เราจะลงข้อมูลให้ลูกค้าได้รับชมอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจเป็นเจ้าของนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเราจะเข้าจากถนน224 ราชสีมาโชคชัยนะคะแล้วก็เข้ามาทางซอยไม้พาเลทเข้ามาซอยสีเทานะคะตามพิกัดมาเรื่อยๆเลยก็จะอยู่เกือบสุดซอยนะคะซึ่งแปลงนี้จะเป็นแปลงด้านหลังปัจจุบันเจ้าของยังไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ว่างเปล่าอยู่นะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะพัฒนาต่อนะคะโทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 แอดไลน์ 063-841-2188 8412188 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับลูกค้าทุกท่านขอบคุณมากครับน้องแหม่มครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาเราได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ